เดี๋ยวเรามาดูบ้านสวยงามของน้องมิมิกันนะ เขาเรียกว่า บ้านตัวอักษรของน้องมิมิค่ะ มาจะต่อสูงๆเลย เอาเอาอะไรลูก เอาไหน เอาไหนอายุนอายุน
โอเค
สวัสดีค่ะ Welcome to Rungpfamily Channel นะคะ น้องมิจะเอาอะไรเนี่ย อานุนบอกป้าดิว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมาจัดห้องใช่ไหม จัดห้อง เพราะว่าช่วงนี้น้องมิชอบเล่น Lego ใช่ไหมคะป๊าก็เลยซื้ออุปกรณ์มาเตรียมจัดห้องให้น้องค่ะ น้องจะได้เล่น Lego สนุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยด้านบนของอันนี้มาทำเป็นที่ต่อ Lego ให้กับน้องมิมิเนี่ย เราซื้อเทปแบบเทปถนนหรืออะไรเงี้ยมา แล้วก็ซื้อ Lego ชุดใหม่มาให้เขานะคะ ชุดโปรดของเขาจะเป็นอันนู้นนะที่มันซ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดห้องกันนะมิมิมี high five camera ก่อนเร็ว high five camera เย้ ไปดูกันค่ะ มาที่จะทำอะไรใดทั้งสิ้นเราต้องเคลียร์ของนะคะ ที่มันเป็นแบบของรกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายมุมด้วยนะ มาไปเอาขาตั้งกล้องมาแม่ละป้าก็ไม่ช่วยมาจ้ะ
เคลียร์แป๊บเดียวออกมา
นี่แล้วพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บไปก่อน
น้องน้องเก็บใส่น้องหยิบออกมาจากถุง
ตรงเนี้ยเหรอ เดี๋ยวขอเก็บไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่ดาวแยกชิ้นส่วนนะคะ
อืม น้องมิมิ
น้องมิมิ โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บของก่อน
ระหว่างระหว่างมาม่าเก็บก็เดี๋ยวมิมิเล่นไปก่อน มิมินั่งดีๆลูก
จุ่มป้าเหรอคะ จะจุ่มป้าเหรอหรือว่าไง
เก่งมาก
จะตีกองจุ่มป้าเหรอ เนี่ยเอามาจากข้างนอกหมดเลย เดี๋ยวหมาม่าจะให้พี่ดาวแยกดู
มิมินั่งดีๆนั่งดีๆ
นี่อันนี้ไปให้พี่ดาวแยก บอกว่าไหนเป็นบทบาทสมมุติเลย เราแยกออกไปโซนข้างหน้าบ้าน นะไม่มีนะรื้อไปหมดเลยนะ เดี๋ยวจะโดนเตะ รื้อไปหมดเลยนะ เออ มา อะไรลูก อ้าวเจ๊กี่มายุ่งแล้วเจ๊กี่มายุ่งแล้ว เอาโน่นเอาโน่นเดี๋ยวก่อน มา กี่บ้าหมดเลย ไม่ใช่ที่ของกี่มาจะใช้โต๊ะตัวนี้แต่ว่ามาจะเปลี่ยนมุมมาจะเอาตัวนี้มาเป็นเหมือนแบบ มามาอยู่ตรงนี้แทนป๊าป๊านึกออกปะ มาจะให้มาอยู่ตรงนี้
จะเอาอะไรนะขออีกที
เราอันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวข้างใต้ตรงนี้มาจะเอาไว้หรือว่าจะเอาไว้ด้านบนอาจจะไว้ใส่น้อง เราจะใช้มุมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เก๋เอาไปดูแลก่อนสิ เก๋ไปดูแลก่อน แล้วมิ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 คิดจะช่วยแม่บ้างไหม
มิมิช่วยเลี้ยงกี่ให้
มิมิคิดจะช่วยแม่บ้างไหม มิมิไม่คิดจะช่วยแม่เลยเหรอ
นี่ไงนี่ไงมาละ
โอ้ขอบคุณค่ะช่วยเล่นเลย
เอาคิดรีเริ่มคิดรีเริ่ม
จิกี่ออกออก
จิกี่มา
ต้องให้พี่ดาว ชอบ อันนี้กล่องเปล่าแต่ว่าไม่มี
ข้างในเขามีคู่มืออยู่เผื่อแบบใครทำแตกใครทำอะไร
โทรศัพท์ เออโทรศัพท์ บอลของแม่แม่เอามาสิ เอามาให้แม่แม่ขอบคุณค่ะ นี่ไม่บอกพี่ดาวดูเอา พี่ดาวพี่ดาว
พี่ดาว
ขนหมามันอยู่ใต้เนี้ย
พี่ดาวมาทำดีกว่า
ขนหมามันอยู่ใต้เนี่ยพอดูดบนพรมแล้ว แล้วมัน
น่ารักเชียว
ทำอะไรอ่ะ
เล่นกล้อง
เครื่องดูดฝุ่นมีได้ที่ดีมาก เรียกได้ว่าจัดอย่างเดียวแล้วกันแล้วจะทำความสะอาด กระเทียมเดา มา มิมิจัดอย่างเดียว ทำอะไร รีวิวเหรอคะ ลูกรีวิวอะไรลูก มาป๊าป๊ามา
ไอ้มิมิช่วยหมากัน
โอ้โห อ่ะป๊าป๊า ให้แม่หลังคลอดผู้ปวดหลังอย่างเรา
ตุ๊กตาเอาไปใส่ในนี้ได้ ใส่ในจังได้
นี่อย่าพึ่งเราจัดของอยู่ ยังจะเล่นของอีก
เอาลูกออกแต่ดันของ
ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมามาไดโนตรงนี้มาไดโนตรงนี้ มานี่เร็วๆเดี๋ยวป๊าป๊าทับนะเจ็บนะ อุ้ยลูกโอ้ my อุ้ยลูก Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงของชีวิตแม่นะคะ เก็บหนึ่งอย่างหรือหนึ่งอย่าง มิมี tidy up dino หน่อยเร็ว tidy up dino เร็ว tidy up dino แล้วเดี๋ยวเราเล่น Lego กันเล่นไหม เอาก็ tidy up dino ก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าจะแกะกล่องนี้ให้เนี่ยเดี๋ยวมาจะแกะกล่องนี้ให้ ไป tidy up ดีๆก่อน โหดู บอกว่าให้ tidy up ดีๆปุ๊บหรือเละบีบ ปุ๊บพูดตามด้วยนะ ไม่สนแล้ว ฉันไม่สนเธอแล้ว ขออะไรไม่ให้ <laughs> ไอ้เด็กจะขโมยขาตั้งกล้อง ถึงเวลาต่อบ้านของน้องมิมิแล้วอันนี้คือ dock ของน้องมิมิค่ะมาม่าจะต่อบ้านของน้องมิมิไว้ตรงกลางเป็นเป็น จะได้ไหมวะ นี่ ว้าว นี่บ้านของน้องมิมิ เดี๋ยวเรามาดูบ้านสวยงามของน้องมิมิกันนะเขาเรียกว่า บ้านตัวอักษรของน้องมิมิค่ะ มาจะต่อสูงๆเลย เอาเอาอะไรลูก เอา
วีล็อก
อะไรเลยหรอ อ่านอ่านอ่าน นี่ โอ้มิมิเอา window ไว้ตรงนั้นเลยเหรอ เก่งมากเลย
นี่ผมผม เหมือนมิมิเลยอะ
พี่จ๋าเหรอ นี่ ไป
ขนมปังด้วย
นี่บ้านของมิมิค่ะ ไม่พอใจ งั้นก็ปลูก flower ไว้บนบ้านของมิมินะคะ เอาไม่เอา flower
มิมิอยากได้นี้เป็นฐานบ้าน
เอาอยากได้เป็นฐานบ้านอ่ะก็แล้วแต่เธอ It's up to you อันนี้เรียกว่า ห้องสำรองแล้วกันมิมิ อืม
ลานจอดรถ
อืม
ขนมปังใช่ไหมไส้กรอกใช่ไหม
อะไรนะ เจ้าไม้
อุ้ยเหมือนพวกนี่แหละ
อะไร
แมคโดนัลล์
แมคโดนัลล์ อ๋ออันตรงนี้เป็นแมคโดนัลล์ ตรงนี้เป็นบ้านของน้องมิมิบ้านของมิมิมีกี่ชั้นคะ มีหลายชั้นเลยใช่ไหม มานี่ต่อมั่วต่อซั่วแล้วมิ
แมคโดนัลล์สุดๆ
อ่ะป๊าป๊าโชว์สิว่าป๊าป๊าต่อแมคโดนัลล์มา ว้าวแมคโดนัลล์ของป๊าป๊าสวยไหมคะ เออแมคโดนัลล์ของป๊าป๊า อยากกินไหมล่ะมิมิอยากกินแมคโดนัลล์ของป๊าป๊าไหม อ่าอะไรนะ มียางอะไรนะ มิมิอันนี้เราไว้ตรงไหน อ้าวอันนี้มันต่อยังไงอะ ร่องปากการอันนี้
ทุกอย่างมีวิธีของมัน
นี่บ้านของมิมิ นี่ โอ้เริ่มสวยเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวว่าจะให้ดูเดี๋ยวมาจะให้ดู ว่ามันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ดูดู นี่ พอเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ง่ายดีนะเนี่ย นี่บ้านของน้องมิมิค่ะ
อยู่ตรงข้ามแมคโดนัลล์
สวยไหมอยู่ตรงข้ามแมคโดนัลล์ของป๊าป๊าค่ะ นี่คือแมคโดนัลล์ของป๊าป๊านะคะใครจะ
เฮ้ย
drive thru ไหม drive thru ไหม
อ่ะไลฟ์โชว์นี่ขนม
drive thru เออแมคโดนัลล์ของป๊าป๊านะคะ แมคโดนัลล์ป๊าป๊าแล้วแล้วแล้วที่บ้านของน้องมิมิมีอะไรอีกอะมี flower มีเก้าอี้นั่งนะคะใครจะมาบ้านน้องมิมิเรามีเก้าอี้นั่งต้อนรับนะคะอยู่กลางบ้าน อ่า อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไม่เอาไม่เอาเก้าอี้ต้อนรับเราอยู่หน้าบ้านดีกว่านะมิ สรุปป้ามาเล่นสนุก มันรู้สึกแบบ feel เหมือนอยู่ในห้างพี่พี่จ๋าอะไรอ่ะ
พี่พี่จ๋า พี่พี่
พี่พี่ทำไม
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
อะไร พี่พี่มามานี่เนี่ยมาคุยกับพี่พี่ข้างหน้าสิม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 ิถ้ามิมิไม่ไม่คุยนะมาเล่นเองแล้วนะเพราะว่ามากับป๊ารู้สึกว่ามันหนุกอะ ป๊าแจะ นี่เดี๋ยวนะมันสามารถนี่มีพี่จ๋ามานั่งกิน coffee coffee talk ได้นะ นี่ ทุกคนเราสามารถ coffee talk ตรงนี้ได้นะ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่โต๊ะเหรอ
อ้าว อันนี้มันเป็นเก้าอี้หรือมันเป็นโต๊ะอ่ะเหมือนมันมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง แต่มันไม่มีโต๊ะอ่ะ อ๋อ นี่ไงมันมีเขาเอาโต๊ะมาให้แล้ว ทำไมโต๊ะมันมันเตี้ยกว่า ทำอย่างนี้เป็นโต๊ะ นี้เราอยากได้โต๊ะอ่ะ เราเราทำโต๊ะกัน
Lego คือความสวยงาม
นี่เราทำโต๊ะกันสองชั้น นี่ไง อ่า ใครอยากจะมาบ้านน้องมิมินะคะ เรามี เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ข้างหน้าบ้านอ่ะ ที่นั่งเล่นหน้าบ้านรองรับนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ นี่เลยอันนี้นะคะ อ่ะพี่จ๋านั่งกินกันสองคน นี่ แล้วบนโต๊ะเราเราประดับด้วย flower ดีไหม โอ้ยสวยอ่ะมิมิ สวยอ่ะ สวยไหมสวยไหมพี่จ๋านั่งกินข้าวแล้วก็มี flower อยู่บน table อ่ะ สวยไหม สวยไหม สวยเลยนะ นี่ พี่จ๋าขับรถมาค่ะ พี่จ๋าขับรถมาบ้านเราค่ะ จอดไว้ตรงนี้ค่ะ ปั๊บ
คือรถคันเดิม
เออ อันนี้ อันนี้เป็นรถรถโมนะคะ รถแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ไงรถแต่ง
รถแต่ง
นี่มาแล้วมาแล้วเท่แล้ว
นี่ <laughs> เออ เป็นรถแต่งรถสปอร์ตนะคะ นี่เป็นรถสปอร์ต รถสปอร์ต
นี่เปิดประทุนได้
อ่ะเปิดประทุน อะไร กลายกลายเป็นรถบรรทุก เน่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 ที่นั่งรถสปอร์ต นี่รถสปอร์ต ไม่ใช่ใช่เหรอวะนี่
นี่รถสปอร์ตหลังคาเขาอยู่นี่เก้าหนึ่งหนึ่งเอามานี่รถต้องโค้ง
โอ้ย อ่ะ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 รถสปอร์ต รถสปอร์ต อ่ะรถสปอร์ต นี่ มีมีหน้าบ้านเธออ่ะ
เป็นไง
ช่วยประดับตกแต่ง flower ไว้เยอะๆหน่อยจ้ะ คนมาจะได้ร่มรื่นจ้ะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคนที่สนุกอะ พ่อหรือลูกหรือแม่ แต่รู้แบบว่าสนุก มา เราเราจะทำ หมามีกี่ตัววะ อันนี้มิมิ อันนี้คือจิโกะจิกกีอ่ะสองตัวประกอบร่างแล้วก็ไปเกิดใหม่อ่ะ มันจะเกิดเป็นสีขาวลูก นี่นะคะ ให้เฝ้าบ้านนะ จิโกะจิกกีเฝ้าบ้านดอก
ดูเป็นดูเป็น Cybertruck
เฮ้ยมันสวยนะเนี่ย เอาดีๆ มันสามารถสร้างตึกได้อีกเยอะเลยอ่ะ ดูดิ เราเอาตึกอะไรดีอะตึกแบบ Starbucks Starbucks Drive Thru Starbucks Drive Thru ป้าทำ Starbucks Drive Thru ให้หน่อย
เรื่องมาแต่งรถอยู่
เอาป๊าแต่งรถอยู่ ทุกคนป้ากำลังแบบแต่งรถสปอร์ตใหม่ให้มิมิ เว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 โอ้ย เราจะทำเป็น ร้านขาย ข้าวเหนียวหมูปิ้งดีกว่า เราทำร้านขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อน นี่ เพราะเพราะว่ามิมิอ่ะเขาต้องกินข้าวเหนียวเขาชอบกินข้าวเหนียวนะคะเราก็เลยจะทำร้านขายข้าวเหนียวให้ลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชื่อว่า เอ้ยไม่เอาไม่เอาเราทำร้านขายข้าวเหนียวไก่ทอดชื่อว่า เค ซี เค ซี เว้นวรรคตรงกลางไว้มิมิร้านของหนูกิจการแรกของหนูชื่อว่า เค ซี เป็นหน้ามิมิอยู่ตรงกลางไม่ใช่หันมาดูมิมิหันมานี่หันมาหันมาอยู่ในนี่ กิจการแรกของน้องมิมินะคะชื่อว่า เค ซ
อ่าได้กิจกรรมถามพี่ๆแล้ว
ี เออ
กิจการแรกมีคือธุรกิจอะไร
เออธุรกิจแรกของน้องมิมิชื่อว่าร้าน เค ซีขายข้าว
ใครแคปทันที่มีหน้าน้องตรงกลางนะ
ขายข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ นี่นะคะมี มีมีมิมิ นี่นี่นี่คือร้าน เค ซี ของน้องมิมินะคะ ไม่คนขายเป็นหมาวะ มีดอกมันต้องไปเฝ้าบ้านไม่ใช่หรอ มามาจะแต่ง แล้วแล้วกิจการกิจการของมิมิเขาก็เติบโตขึ้นค่ะเราก็เลยขยายชั้นสองนะคะก็เลยมีสองชั้นและร้าน เค ซี ของมิมิมีสองชั้นแล้ว <laughs> นี่แล้วก็มีการประดับตกแต่งด้วย flower นะคะนี่คือร้าน เค ซี นะคะปกติแล้วร้านอาหารเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าเป็นแบบเป็น chain ใหญ่อะเขาจะตั้งไว้หน้าถนนแล้วก็บ้านของเจ้าของก็จะอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งไว้หน้าถนนนะคะหันหน้าออกไปสู่แมคโดนัลล์หรือว่าหันทางนี้หันทางนี้หันทางนี้ดีกว่านี่นะคะพี่ย้ายพี่เกะกะอ๋อนี่อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ใช่ไหมป้า อัชอ่า เอานี่นี่ขอ เออตกตกตกขอโทษขอโทษ พี่พี่สองคนตอนแรกเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นลูกค้าแล้วนะคะอันนี้คือกิจการของน้องมิมิเราก็จะตั้งหันหน้าออกสู่ถนนใหญ่นะคะเพื่อให้ พี่ๆอะไรนะ พี่ๆอะไรนะลูก เพื่อให้เวลามีคนผ่านไปผ่านมานะคะ traffic ดีนะคะก็เนี่ยนะคะเราก็สามารถแวะมาซื้อไก่ในร้าน เค ซี ของน้องมิมิได้ค่ะ นี่วู เวอร์เฮ้ยหนุก <laughs> คือคนที่สนุกอะบอกแล้วว่าไม่ใช่มิมินี่ไป ไป นี่ บึนบึนอยู่ไหน อ่ะไป
อ่ะอัปเกรด
อัปเกรดนะคะอันนั้นก็จะเป็น เน่เน่มาดูแมคโดนัลล์ของมาม่าเอ้ยของป๊าป๊าได้อัปเกรดแล้วนะคะก็คือตอนนี้ลูกอะไม่อยู่แล้วนะ <laughs> อยู่แต่พ่อกับแม่ ป้ามาว่าบ้านมิมิมันโล้นไปนิดนึง นี่
นี่ลูกเอารถมาเพิ่มต้องการ traffic
อ๋อ เขาต้องการ traffic
ลูกค้ามาลูกค้ามา
อ่าลูกค้ามา
อ้าว
มิมินี่
ตำรวจกินเบอร์เกอร์ไงตำรวจกินเบอร์เกอร์
อ้าวตำรวจ เออ อ่า มานะคะนี่คือ
อ่านี่อะไร
อะไรอะ
แอสตันมาตินเจมบอนก็มา
มา ทุกคนมากินข้าว
เจมบอนกับตำรวจมากิน
ที่บ้านมิมินะคะ มา แล้ว finish แล้วนะคะ เราจะตั้งชื่อว่าอาณาจักร เอ็ม ไอ นะคะ ของน้องมิมิค่ะ และธุรกิจแรกของเขานะคะ ก็คือร้าน เค ซี นะคะ นี่ลูกค้าเยอะมากดูรถมาจอดนะคะ รอกินร้าน เค ซี ข้าวเหนียวไก่ทอดของน้องมิมินะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีแมคโดนัลล์นะคะ เป็นคู่แข่งกัน และ traffic เยอะมากนะ ดูสิ โอ้โอ้โอ้ no แม่ค้าเต้นนะคะ
โรงเรียนมาลง
แม่ค้าเต้น รถโรงเรียนก็มาลง นี่มัน bus นี่ลูกใช่ไหมรถโรงเรียนก็มาลงด้วยใช่ไหมโอ้โห คนเยอะแน่นอนเลยใช่ไหมนี่นะคะ มากินแมคโดนัลล์กัน นี่คือลูกค้าของน้องมิมิเขานะคะ ลูกค้านะคะ เสิร์ฟเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็มีหมาด้วยนะคะ นี่แล้วก็นี่เลยนะคะ อาณาจักร เอ็ม ไอ นะคะ อาณาจักร เอ็ม ไอ ค่ะ มิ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 หันมาเร็ว ไปละมิมิ
ไปพี่
สรุปเดี๋ยวก่อน สรุปวันนี้บอกว่าจะจัดห้องของมิมิใช่ปะหันมา อันนี้คืออะไร พี่ดาว พี่ดาวช่วยหน่อย พี่ดาวช่วยด้วย เพราะว่าเราสำเร็จแล้วกับการเล่นของเล่น ไม่เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันเก็บนะคะ เฮ้ยอาณาจักร เอ็ม ไอ พังแล้ว โอ้ my god มามาไปก่อนนะทุกคน เพราะไม่งั้นน่ะ เราจะเกิด เราจะต้องเก็บมากกว่านี้นะคะทุกคน ไปแล้วนะ bye bye มิมิ bye bye พี่จ๋าก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
bye bye ก่อนเร็ว bye bye พี่จ๋าก่อน หนูเปลี่ยนเปลี่ยนธุรกิจแล้วเหรอ เออมอมอเยมอมอเย มอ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  มอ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  โอ้ไม่ไหวอะปวดหัว เก็บนะ เก็บนะ เดี๋ยวสอน tidy up นะ อ่ะ bye bye มิมิ เก็บแล้ว เออ เก็บดีๆ อ่ะป๊าป๊าสอนน้องหน่อย
อ่านี่
ป๊าป๊าสอนน้องฮึบฮึบอ่ะ tidy up tidy up อ๋อเขาจะไม่ชอบจะต่อใหม่ กูจะบ้าตาย ทุกคน ดู ดูเอา เดี๋ยวถามว่ามาม่าต้องดุไหมนะคะ เดี๋ยวต้องมีการ
พูดคุยกันนิดหน่อย
พูดคุยกันนิดนึงนะคะ ต้องมีการพูดคุยกันนิดนึง
เราเราต้องถามก่อนว่าเขาจะเอาอะไร
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาม่าปิดกล้องก่อนนะ บ๊ายบายนะพี่เจอกันเดี๋ยวขอไปพูดคุยเคลียร์กับเจ้าของร้านก่อนนะว่าทำไมถึงได้พังร้านตัวเองแบบนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ค่ะ แบบนี้ค่ะเจ็บมา tidy up tidy up ปึ๊บ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินนมแล้วไปเที่ยวเอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวเอาคาเล็กไปเก็บที่เดิม
อ่ะงั้นก็ tidy up ก่อนงั้นก็ tidy up อันนี้ไว้ตรงไหน tidy up ที่หมามาสอน tidy up ทำยังไง tidy up ทำยังไงคะ เจ็บใช่เจ็บ ถ้าถ้าโยนจะทำไมนะ จะเจ็บใช่ไหม
ขาเจ็บ
เออคาจะเจ็บ อ่ะ งั้นก็ tidy up ค่ะ
มันจะเจ็บขา
มา tidy up อีกเลย ไปพูดคุยกันมาแล้วนะคะ โยนจริงๆมิมิโยนก็คือโยนจริงแต่ว่าก็ต้องพูดคุยเนาะ เพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนเขาน่าจะต้องอยากได้อะไรสักอย่างแล้ว แล้วเราไม่ get เขาอะว่าเขาอยากได้อะไร พอเรา get แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้ เมื่อกี้คืออยากได้พื้นที่สำหรับเล่นรถใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นเลยเราจะเล่นเล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสอนว่าเก็บ tidy up bye bye กัน อ่ะมิมิมา bye bye LEGO มาปิดได้แล้วปิดแล้วปิดแล้ววันนี้ปิดแล้ว bye bye แล้วปึ๊บ bye bye ค่ะ
อ่าไม่ไปคาเมราด้วย
อ่ะ bye bye camera ด้วย bye bye camera เอาอันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องเก็บลูกอันนั้นวางไว้อย่างนั้นนะคะ
อันนั้นเก็บไม่ได้ลูก
อันนี้ไม่ต้องเก็บวางไว้อย่างนั้นนะคะอ่ะหันไป bye bye camera ด้วยค่ะ อันนี้ไม่ต้องเก็บ อันนี้มันติดอยู่อย่างนี้
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
มันมันติดอยู่อย่างนี้แล้วลูก เออ มันติดใช่
ใช่มามิมิไปไปคาเมราหน่อย
อ่ะ bye bye camera เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแล้ว bye bye ค่ะ bye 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 ค่ะ
high five high five
high five camera ก่อน high five camera ฮึบจึ้ง เก่งมาก